แหมกำเดียวอ่ะ เอา แหมกำเดียวอ่ะ ใจนะ
ผมไปแล้ว
กำเดียวไหม
บากิน
ไปไหนมากินก่อน
โหยพี่กินอีกนิดนึงดิเสียดายอะจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ ปอแล้วกะตอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการกลับบ้านนอก-มากินค่ะ
มากินเชิญครับ
นี่จุ๊บแจงค่ะ หรือว่ายากิ หรือว่าธัญญาก็ได้ มีหลายชื่อ เพราะว่าเปลี่ยนที่อยู่หลายที่ ก็อันนี้เพิ่งกลับมาอยู่เชียงรายได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ ไปอยู่กรุงเทพมาได้ประมาณ 8 ปี สืบเนื่องมาจากเมื่อวานได้ดู YouTube แล้วก็ทีเนี้ย พี่ชายได้เห็นอันนี้ค่ะ แล้วก็ถามว่าเธอ มันอร่อยหรือเปล่า เห็นเขากินทำไมมันเผ็ด จริงๆ มันไม่ได้เผ็ดค่ะทุกคน มันแบบ มันก็พอๆ กับมาม่าเกาหลีแหละ ก็เลยบอกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ลอง ก็มาลองกันเลยดีกว่า
มา กูเตี้ยจะกินกับของมาม่าเกาหลีครับ อันนี้ผมก็กินซักเดียวเลย เกิดมานี่
เชียงรายหาซื้อยากเนาะ เธอกินอะไรรองท้องมาหรือยังอ่ะ
โอ้ เรียบร้อย เข้าสองปั้นแล้วครับเมื่อกี้
โอเค รู้งี้ก็สบายใจ โอเค มาเริ่มชิมกันเลย
โอ้ แดงพลึงเลย
เปล่าๆ มันแค่แดงเฉยๆ
เผ็ดแต่ก็เผ็ด มัน
อื้อ มันจะเผ็ด
สู้มาม่าเกาหลีได้ก็เนาะ
มาม่าเกาหลีเผ็ดเหลือเกิน แต่เนี่ย
หยอก ปอหยอก
ได้แล้วเนาะ
นี่
กินก็เลย ถ้าอยากกินมาแตงแล้ว ได้กินมาเมื่อแล้ว
นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องดู กำเดียวให้ก่อ แล้วลุกหล่นเลยนะ
มันจะเผ็ด
ดู ดู ดู
お前はもう死んでいる。何？
เนาะ มันจะเผ็ดเหรอ
เฮ้ย ขึ้นตาเลย
ขอทิชชู่หน่อย
โห ให้ได้กำเดียวนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ที่แอนนี่กินเผ็ดเหมือนกัน
เออ ไป ตายค่ะ กำเดียว เกิน สู้ครับ สักตังเกิดเป็นเปิดเกิดเป็นไม่เป็นน้อง
เพชรอยู่ไหนมันจะเพชรนี่อันนี้ acting แสดงมันได้เจ้า แต่แบบจะเพชรเจ้าป้อแม่พี่น้อง
จานแรกผ่านไปครับ
<laughs> นี่นะคะ อืม โอ้มันก็ ความ มันจะเพชรเจ้า เอ้ย acting มาได้ อืม อืม ไอ้สรุปเจียงไฮ้นี่ปะซื้อได้ที่ไหนนี่ เซเว่น
เซเว่น บิ๊กซีมีครับ
เซเว่น สาขาบ้านเฮากับจิมี่เนาะต้องเซเว่นตั้งไหนก่อนฮะ ปตท.
หมดละ ห้ามกินน้ำเด็ดขาด ห้ามกินซ้ำเผ็ด ห้ามกินซ้ำเผ็ดนะครับกินน้ำ โอ้ บัดแตง มีกับบัดแตงนะครับตีช่วยได้
งูเลี้ยงเลยฉันเนาะมันแต่งมายัง
เอาน้ำตาเนี่ยครับ ไหลย้อย
อืม กินน้อยเดียวนี้
ห้ามกินน้ำตัวนั้นครับ ซ้ำกิน ซ้ำเพชร จานที่สองครับ
อันนี้ acting ค่ะมันไม่ได้เผ็ดจริงดูนะคะ
จานที่สองละ
มันไม่ได้เผ็ดเลยจริงๆ
เผ็ดเผ็ดตัวมันเป็นน้องลองซื้อไปกินพอเด้อครับ หูละ
อันนี้ที่ไม่เผ็ดค่ะ <laughs> อ่ะ
เอาปากเลย
ต้องขอบอกก่อนว่าปกติเนี่ย จุ๊บแจงหนูอยากกิน <laughs> เป็นคนที่กินเผ็ดจัดจริงๆนะคะ เผ็ดมากไม่เผ็ดไม่กิน
ให้แล้วครับให้แล้ว หลวดให้ละ
พริกเนี่ยส้มตำนะคะจานหนึ่ง ถามใครก็ได้ที่รู้จักเลยรู้เลยว่าเราอะพริกอะ ตำส้มตำทีคือไม่นับเลย อีก อืม
มันเอาผมมาฆ่า
เดี๋ยวจะได้ข้างแรงแล้วมา
ล้ำอยู่ครับแต่เผ็ด
อืม อิ่มแตงน่าเคยกินมะม่าเนี่ย อิ่มเห็นเนี่ยอิ่มแตง
สังเกตนะครับไผ่กินนักเลยไผ่เด้อ จานที่สองครับ ลุย
แต่เจ้า ไม่ได้กินบะแตงแบบนั่งๆอิ่มมาเมินแล้วตั้งแต่ไปเจียงไฮ้กะ ก็เลยว่า มากบะแตง
ลุย
ข้างนี้หน่อยค่ะ หกครับเนาะ ขอทิชชู่หน่อย
บุบายยาฝืนครับ ขึ้นอกละ <sighs> เงาตายละ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ดว่าไป เผ็ดได้ไหน
ขอโทษครับปอละ ไป
บอกได้ค่ะ น้อยอะ ได้อะ
ขึ้นอกละ
น้อยแต่ได้อะเหมือนกันมั้ง กำเดียวแล้วปอ ไปคลิปแล้ว ไปคลิปเลย ตอนเนี้ย <laughs> ไปคลิปแล้ว บอกว่ามันจะเผ็ดเหรอ
ถ้าใครชอบก็กด ไลค์กดหัวเราะกดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวผักปิดไปไหน ผักปิดไปไหน
บ่ไหวแล้วขอบคุณครับ
ผักปิดเลยกำเดียวจะได้อะอันนี้มันจะถูกๆเหรอ แพงนะคะทุกคน แหมกำเดียวอ่ะเอาแหมกำเดียวแต่เนี่ย
ผมไปแล้ว
แต่เนี่ยมันจะเป็นขี้ซาก กำเดียวอ่ะ
ที่อย่างกระจัง ตาย
กำเดียวไหม
บากิน
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ได้นะคะวันนี้คือ อันนี้เคยกินแล้วค่ะแหมกำเดียวแว่เสียดาย
กำอย่างกระจังเลย
โอเค
ตายกู
โอเคลาไปก่อนค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการดูรับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ
บ๊ายบาย
ทุกๆอย่างขอบคุณค่ะ
บ๊ายแล้ว
ไปไหนมากินก่อน ขอบคุณค่ะ ให้ชิมค่ะ
จ้างแล้วจ้าง จัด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 
เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมหาปลัย มหาปลัยก็
โอเคไหมรสชาติ
รสชาติโอเคเผ็ดมาก ถ้าเขาได้มากินเผ็ดนี่อย่าคิดแม้แต่จะลิ้มร้องจะลิร้องจะร้องเริ่ม ไว้ ให้เนี่ยเขาต้องให้เนี่ย